โอ้ย บัดซื้อเลขมันคือบ่ถึกเนาะ คิดอยู่ว่าสิไปหมกเขียดพากันจ่งเขาเบื่ออยู่บ่เนาะ คิดไว้ในใจ
ก็มาต้มเขียด มาต้มน้ำโลดเขียดเนาะ
ดำเลี้ยว
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ใส่อีกลูกจะมันบ่เผ็ด
สบายดียามสวยๆ ถ้าแม่สิหมกเขียด
โอ้ยดังก็จะ สบายดีพี่น้องเมื่อคืนนี่ป้าเธอจามน่ะ แม่น้องดำลงอันเงี้ยงเขียดบ่ชวนมึงเด้อแม่น้องดำนี่
นางลงยังเขียดบ่
ลงเงี้ยงเขียดใช่ว่ากับ ไอ้ชุย บอกว่าก็ลงเงี้ยงเขียดให้ตะโกนขวมหวยมา
กระถินกำลังสิตำข้าวเบื่อ สบายดีปะลุงลอย
ไม่มีเปิดเลย
แกนอนเอาลงเก็บหมักโม่ ก็เถาแทก โอ้เอาขึ้นมาเลย
คือเก็บแล้ว
ชุกแล้วนะ เก็บหมูตัวน้อยฮะก็ ใส่ขี้หมูตัวใหญ่ก็เอาไว้ เบิ้ง500 บาท
เอาไว้ไปเอาเท่ามาลาบใส่บ่
เออไว้ใส่ละใส่ใส่
พี่น้องยังบักลายหนึ่ง เขียดหมู
เขาเบื่อใช่ไหมแม่ ว่าจะไปตามมากี่โกดมา ใช่อีกค่ะเบื่อ
ผักอันนี้ผัก มักเล่นผักขี้สม
ใช้ซ้ำยุบเนอกประดำ
ผักอีตู่ ผักบัว
ใส่ละเงียงมาให้แม่เบิ่ง เออ
ลอยมึงนะซอยชัวเส้นไข่นะลอย
จวน
เวอร์เวิร์นเกินจริงซอยหัวเส้นไข่ ตอน
นี่แม่จอย
มันเริ่มเถิมเลย
อีแม่เธอว่าเธอสิเอาไปตำเธอว่าเธอก็เลยซอยตัวใหญ่
ตำเมียงบ่
แม่น
อันนี้น่ะหนึ่งใบตองมันเหี่ยคันเฮาสิตากนะมัน บ่ได้กินง่ายได้มันบ่เหี่ย บ่ได้ปง
โอ้ยแต่นี่ซุมเจ้าก็ยังคิดว่าสิได้กินง่ายอยู่บ่
เออ ก็บ่ง่ายแล้วเฮ้ย เอาเสียงน้อยใส่ ประมาณ พู้นแหละ9 โมงพู้นแหละ
เฮียนกินข้าวสวยคือเบาฮีบอีกเลย
อืม
<laughs>
เฮ็ดกิน
เขาอ้ายนะกะแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย9 โมง 10 โมง
เพื่อออกแต่หัวแต่ชวนอันนั้นก็ได้
อยู่ในสวนหั่นเด้กับโตโน่
จักมาน้ำชายเด็กก็บ่เห็นไผมื้อนี้ เห็นแต่แม่น้องเทนอยู่ในอัน ห้า
เมื่อก่อนไปตลาดบ่เนาะ
จักเด้
เห็นแสดหาเฮาเฮาหากะตอบเมื่อกี้นี่ <laughs> บ่ไปดอกสวยแล้วอ่ะ
โอ้
<laughs> เอานั่งเสร็จ ตั้งแต่พู้นเนาะตั้งแต่6 โมงพู้นแหล้วหัก เฮาเข้าไปหดสวนบ่ได้ถือโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วผู้ได้เสียมใส่เกิบ <laughs> แม่นะหดสวนพี่น้อง หดสวนแล้วแม่ใหญ่นะลงไปเสียผักขี้สม และได้ยินแต่เสียงห้องแม่มาเข้าห้องน้ำได้ยินแต่เสียงห้องแม่แม่แม่ขึ้นไปเพราะว่ากุ้มใส่ทงตีนอยากยันอยากยันอยู่ หลาใส่เองว่าซั่น เก็บแตงโมอีกเลย เก็บให้ได้อันนี้นะ เหลือแต่สองให้บัดนี้ โดย ฮะ เห็นยังลูก <laughs> โอ้ยช่างเด้
แดงคือเงี้ยจะประตู
ใช่โอ้ยไอ้ปวดเห็ดแตกอีกเลย
เก็บมันยังก็หน่อยแต่มันไม่ไกลบ่
เออโอเค
นี่กิน
แดง
ลายกัน เน่าแล้วมัน
สำบายดีปะลุงหรือแม่ ดีปะลุง บ่เห็นบ่ สวัสดีเด้อพี่น้อง
บ่เฮ็ดแล้วคุมื้อนี่บอกก็บ่เฮ็ด
เก็บหมกโม่ปลายมันขึ้นมา
นี่ทุกเมืองนี่
มันแตกแหละอันนี้ก็เอาออกไปว่ากิน
ทุกนี่นะบุทุกดอก
มันสุกแล้วนี่ เอ้ย บอกหามไปใช้มาลูก เก็บหมูเก็บกับไผ
เก็บตรงอัน
เก็บกับแท็กสองอัน
สองคนก็สองคน
<laughs> สองอันบังหามสิเมื่อเห็ดหวาดน้ำแท็กอยู่ เออเมื่อเปลี่ยนอีพอเด้อ แท็กเก็บเบิดแล้วมังโม่น่ะ ยังบ่ทันได้เบิด
โอ้ย เบื้องมันเทิงมันไปยืดมา เทิงมันยืดมา
ไปอยู่โฮมลูกไปอยู่โฮม โดย ฮะ มีเด้อ มีเด้ออยู่ไสบัดนี้ ฮะ อยู่บ้านมิ้น โอ้ยไปโลดไก่ <coughs> ขี่รถลงก็ไปโลด มักสไลเดอร์อยู่บ้านอีมิ้นน่ะบ่เบิดจักเทื่อ ตั้งแต่บุญเดือน3ออกใหม่3ค่ำจนสิเดือน4แหละ ยังมักสไลเดอร์อยู่บ้านอีมิ้นอยู่ เอาจองขะล้นขึ้นมานำลอย
ถ้าเขาล่นอยู่เด้
ฮะ พี่น้อง กำลังสิปรุงเครื่อง
โอ้
กำลังจะปรุงเครื่อง หัวเสียงไข่ลงไป
เอาแล้ว
ถ้าแม่กำลังสิใส่ปลาแดกเป็นนัว แล้วก็ใส่
นานกว่า
อันนี้คือข้าวเบื่อข้าวสารเหนียวพี่น้องหมามันในแล้วก็ตำใส่กับหมักพริก
โย่
จังมันหยัง
นั่นแหละยามอะไรก็ได้ เป็น10 บาท
มานั่นขึ้นสอน
มันมีจองแล้วเอง
บ่ นี่แต่บวง เสียงรถเขาเห็ดหยังก่อนเดี๋ยว ดังแขลงแขลงแท้ ยันกลางมันลง
โอ้โห
ทะลุนมึงดู พอแล้ว อย่ามันปุกโพน
โอ้ย
เดี๋ยวก็ห่อใส่ใบตองพี่น้อง อันนี้แป้งนัวเด้อบ่แม่นน้ำตาล โอ้ ยังใส่เกลืออยู่ อย่าเกินไปละได้นี่นะ พออย่าใส่หลายโอ้ยปลาแดกเจ้าก็พอแห้งแล้วแม่
เอาแม่ปฏิยะมันเค็มเลย
ผู้ตำข้าวเบื่อให้กา ได้หมกอยู่3เถื่อ ใส่อีกก็ได้แม่ข้าวเบื่อ
เอาตอกลงมาหน่อยแม่ ไป
เผ็ดโพดบ่จัก
เออก็บอกว่าเฮ็ดขี้ไปเฮ็ดเลยลูก นางผู้ตามนางก็ถามอยู่ พ่อบ่แม่
มุกสุดก่อนนี่น้องโซลาว่า หมอกรเผ็ด กินบ่ได้ว่าซั่น แม่ว่าโอ้ยป้าดำนี่จะแม่นเฮ็ดเผ็ด เพิ่นอยากกินหมกเขียดแม่ว่า พอบ่เอาลงบ่
เอาลงแต่ไฟอีตู่แหละ
เอาลงขะล้นใส่กันเบิดโลดแม่
บ่แล้วบ่แล้วไฟอีตู่มันสิบ่เข้า มันสิบ่เข้ามุก
เก็บออก ผักกะกระโตกหนึ่ง มันก็อยากเกินไปอยู่
เฮามุกแล้วเฮาก็ยุบใส่ ไฟอีตู่นะยุบใส่แต่ละมุก
ไปอีตู่บักหลายๆก็เก็บเอาหน่อยแท้ๆ
อีบัวเก็บ
มีหมักเล่นมีผักบัวมีผักขี้สม
สุดท้ายมันบ่แม่นมุกอัน เขียดซ้ำ โอ้มุกสิตองได้บ่บาดนี้
เอาตรงยางมาใส่โลดแม่เอ๋ย
เด้ถุงยางก็เอาให้
นั่นแหละยังวะ สิไปใส่ตองเนาะได้ตองท้ออีหยังนี่ค่ะ
ตักใส่ตองแล้วก็เอาใส่ถุงยางเนาะเพราะมันหอมตอง
ตอนนี้ก็8:30 9:00พู้นแหละ1 ครึ่งชั่วโมง เพื่อมื้อฮ้อน มันอยากเกินไปอยู่จนครึ่งคันซาม ผักดอกพี่น้องบ่แม่นเขียด
เอามาถุงยางกัน